สวัสดีครับ ผมนายปริญญา เจตภรณ์ เลขประจำตัวนักศึกษา ห้าห้าหนึ่งสองศูนย์หกห้าเจ็ดสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ ไชยมีนะคะ เลขประจำตัว ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์เจ็ดหกสาม นะคะ วันนี้จะมานำเสนอระบบงานฐานข้อมูลนะคะ ร้านจำหน่ายกระเป๋าค่ะ ความเป็นมานะคะ
ความเป็นมาของของวิทยานิพนธ์นี้นะครับ คือในปัจจุบันเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในองค์กรหลาย ๆ องค์กร คือส่วนใหญ่ก็คือจะต้องใช้เพื่ออำนวยความสะดวกครับ โดยจะใช้ระบบฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็การการที่จะวางระบบฐานข้อมูลที่ดีเนี่ยและเหมาะสมกับงานก็คือจะส่งผลให้องค์กรเนี่ยทำงานและมีประสิทธิภาพได้มากขึ้น โดยระบบงานร้านกระเป๋า Jome นะครับ ที่ใช้งานอยู่ดั้งเดิมก็คือจะมีการจดบันทึกด้วยมือครับ เขียนมือเขียนใบเสร็จมือ จดบันทึกอะไรด้วยมือหมดเลย ก็คือแล้วก็มันเป็นวิธีที่ล่าช้า แล้วก็อาจจะสูญหายได้ของพวกใบเสร็จหรือสมุดจดบันทึกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ไม่ใครจะมาอยู่ดีๆมาเปิดดูก็ได้ ไม่มีการรักษาความปลอดภัย ก็คือแล้วก็สืบค้นหาข้อมูลอ้างอิงได้ยากนะครับ เพราะว่าอ่าแล้วก็ข้อมูลแล้วอ่าข้อมูลบางทีอาจจะไม่ชัดเจน เพราะว่าลายมือ เนื่องด้วยลายมือนะครับ ดังนั้นผู้จัดทำจึงได้เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ผู้จัดทำจึงเอาเทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์เนี่ยมาช่วยบริหารจัดการนะครับ ให้มันสะดวกสบายมากขึ้นและรวดเร็วมากขึ้น
ขอบเขตนะคะของโครงการ คือผู้ใช้งานเนี่ยสามารถตรวจสอบรายการขายสินค้าเพิ่มลบคำนวณออกใบเสร็จได้โดยปกตินะคะ มีการออกรายงานประจำวันนะคะในส่วนของโปรแกรมที่ใช้นะคะ จะเป็นโปรแกรม Microsoft Access สองพันสิบ นะคะ ฮาร์ดแวร์ก็จะเป็น ซี พี ยู Core Duo สอง นะคะ แรม สองจุดสามเก้า นะคะ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งกิกนะคะ ขั้นตอนของการดำเนินงานก็คือศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับร้านนี้นะคะ แล้วก็วางรูปแบบการออกรายงาน ออก report ต่างๆนะคะ แล้วก็ออกแบบระบบงาน พัฒนาระบบงานให้เป็นไปตามรูปแบบทดสอบ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตามที่ผู้ใช้จริงคอมเมนต์มา แล้วก็นำไปใช้จริงค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ จะได้รับระบบงานร้านจำหน่ายกระเป๋า Jome ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ ง่ายต่อการค้นหาและจัดเก็บข้อมูลค่ะ
ระบบงานนี้ใช้ Access ใช้งานในร้านเป็นหลักใช่ไหมครับอ่ามีข้อมูลการสั่งซื้อสินค้าเข้าร้านไหม
ใช่ค่ะ มีค่ะ เราจะซื้อข้อมูล เอ้ย ไม่ใช่ เราจะสั่งซื้อ อ่ามีข้อมูลนะคะก็คือเราจะสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทจัดจำหน่ายมาขายให้เราแล้วเราจะขายให้ลูกค้าแบบขายส่งก็คือสิบใบขึ้นไป
สินค้ามาจากซัพพลายเออร์หรือผู้จัดจำหน่ายเจ้าเดียวหรือมาจากหลายเจ้า
มาจากซับหลายๆเจ้าอะค่ะ
ครับแล้วก็เอ่อมีการเก็บข้อมูลลูกค้าผู้มาซื้อไหม
ไม่มีค่ะซื้อมาแล้วก็ขายไปแต่ว่าจะเก็บข้อมูลบริษัท
อ๋อก็คือลูกค้าจะเป็นลูกค้าแบบค้าปลีกสมบูรณ์แบบนะครับที่เน้นความเร็วในการขายไม่เน้นเรื่องของข้อมูลลูกค้าเพราะไม่มีการทำระบบสมาชิกนะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ